ครับผมช่างหนูครับ วันนี้จะมาซ่อมกระติกน้ำร้อน ของยี่ห้อชาร์ปครับผมอาการของมันก็เดี๋ยว ไฟคงไม่เข้าเดี๋ยวลองมาดูการเสียบปลั๊กเลยครับ ครับถ้า ไฟไม่เข้า ถ้าไฟเข้าเสียบอันนี้มันต้องแดงขึ้น ครับผมการตัวเช็ค เบื้องต้นของมันก็ ถอดนี่ออกมาเลยครับดู ก็ ตรวจเช็คด้านนี้เลยดูไฟเช็คสายก่อนอื่นคือเอาสายก่อนอันดับแรก ก็แย่ไปรูของมันตรงนี้ ครับดูที่มิเตอร์นะครับ แย่ไปรูมาแล้วก็แตะที่นี่ แตะสองขานี้ ขานี้ เดี๋ยวมันต้องให้มันจ้ำกัน ถ้าไม่จ้ำ อันนี้คือไฟผ่าน แล้วสลับกลับอีกขาหนึ่ง แทงด้านหน้ามาสลับอีกขาหนึ่งครับ แน่ครับสรุปแล้วก็ ไอ้ตรงเนี้ย ไม่เสีย สายไม่เสียสรุปแล้วครับตอนนี้ลองมา จิ้มนี่ดู จิ้มนี่ดู จิ้มนี่ดูว่า อันนี้ไม่ไฟไม่เข้าแน่นอน ไฟไม่เข้า เราถอดนี้ออก ฝานี่เลยครับ โอ้ต้องเอานี้ออกก่อน นี่มันเป็นปิ๊กล็อกของเขาเลย ออกไล่มาเรื่อยๆอย่าไปงัดแรงงัดแรงเดี๋ยวหัก ด้านในมันจะมีน็อต อยู่สองตัว ดันนี้ดัน ยังไงซะน็อต มันลอยเขา ซ่อมมาแล้วหรือเปล่าก็ไม่ทราบน่าจะเป็นน็อตเหมือนกันตามหลักหรือเขาทำมางี้ก็ไม่รู้นะผมก็ไม่ค่อยได้เจอแบบนี้ มันน่าจะ หรือรุ่นนี้มีอย่างนี้ผมก็ไม่ทราบได้น็อตไม่อาจจะไม่เหมือนกัน ออกมา แล้วก็ยกอย่างนี้ค่อยๆนะครับค่อยๆหน่อย นี่ระวังหน่อย อันนี้เป็นอ๋อสายดินอ๋อรอยเขาผ่านการซ่อมมาแล้วสายดินไม่ได้ใส่ตอนนี้ก็เรามาปลดนี่ก่อนเลยครับนี่ มันจะยาก ไอ้ปลดไอ้สายของไอ้นี่ไฟนี่ค่อยๆปลดลงมาตามล็อกเขาใส่ตามล็อกไว้เลยครับผม และนี่ สายนี้ ไอ้สีเหลือง กับสีนี้คือสายไฟเข้าน้ำเงินไฟเข้าผม ก็ถอดออกมาก็จำง่ายๆคือ น้ำเงินเนี่ยอยู่คนละแถบ ไอ้สีเหลืองเนี่ย เวลาใส่แล้วถอดมาอยู่แถบไหนก็ได้ อย่าไปใส่ อย่าเอาน้ำเงินรวมกันแค่นั้นพอก็จำอีกทีจำง่ายๆครับผม แต่ไอ้สีเหลืองอยู่ตรงไหนข้างไหนก็ได้หมดเป็นลายกันนี้ต้นเวลา เสียบปลั๊กแต่ละคนเสียบ <laughs> ไม่จะไม่เหมือนกันละผมกลับซ้ายกลับขวา มันก็อยู่เข้าข้างกันข้างไหนก็ได้ นี่ แล้วทีนี้ก็ระวังหน่อยค่อยๆ เก็บรวมมา ปลดค่อยๆดึงตรงนี้ออกมา ดึงออกไปเลย ค่อยหน่อยละครับนี่ อ๋อรอยเขาถอดมาแล้ว เขาอาจจะทดลองซ่อมดูทำไม่ได้ก็มาหาช่างถูกต้องแล้วครับ นี่ครับ สายนี้เป็นสองเส้นคือสายไฟลายกันนี้ต้นนะนั่นแหละเสียบ นี่ตรงนี้ มันจะมีเป็นเทอร์โมฟิวส์อยู่ ก็ก่อนแกะเอาวัดดูก่อนแหละครับว่าเทอร์โมมันขาด หรือเปล่าให้เห็น มิเตอร์นะครับ วัดเทอร์โมนี่ก่อนเช่นนี้เลย ดูนะครับ ขาด แล้ว ตรวจเช็คตรงนี้อีกทีถ้าเทอร์โมขาด ก็คงจะไม่ต้องมาลามถึง ขดลวดอันนี้เป็นขดลวดร้อนขดร้อน รัดเข็มขัดรอบตัวอยู่ ทำให้ร้อน ก็เช็คเพื่อความมั่นใจก็ได้ เช็คดูว่าไอ้ ลวดความร้อนเนี่ย มันมาจากที่เดียวกันนี่สอง มันเขาเรียกว่ากระแสไฟ220มันจะเข้าตรงนี้ นี่แล้วก็นี่เส้นหนึ่ง ครับดูที่มิเตอร์นะครับนี่แผ่นลวดไม่ขาด แผ่นนี้เขาเรียกแผ่นลวดไม่ขาดที่มิเตอร์ขึ้น อันนี้ชัดเลยครับ ไอตัวนี้ขาด เทอร์โมขาดเรามาเปลี่ยนเทอร์โมเดี๋ยวเปลี่ยนกันเลยถอดแล้วก็เปลี่ยนซะเลยครับ นี่ออกมาเพราะกระติกน้ำร้อน มียี่ห้อหน่อยก็ยังพอซ่อมได้เพราะมันก็ไม่ใช่ของโหลมันเป็นยี่ห้อ ตัวนี้เป็น ตัวตัดความร้อนนะครับ ค่าคือตัวนี้คือเย็นต่อร้อนตัด เป็นเซ็นเซอร์ความร้อนนี่ครับรูดออกมา นี่หน้าตามันเป็นอย่างนี้ครับ ก็รู้ว่าขาดแน่เราก็ตัดเลยครับ ต้องตัดเพราะว่าหาวิธีต่อตัดสายยาวหน่อยก็ได้ รู้ว่าขาดแล้วก็ตัดนี่เลย ตัดนี่เลยครับเอาไว้ เราไม่มีเครื่องมือจ้ำแบบขาวเดี๋ยวผมไปเอาเทอร์โมแป๊บนี่ครับเทอร์โม10 แอมป์ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ที่มันขาด ถ้า มันดีวัดแล้วมันจะขึ้น ครับดูที่มิเตอร์นะครับนี่ คือตัวเนี้ยตัวใหม่เนี่ยใช้ได้แน่นอน ถ้าใหม่ขาด <laughs> ใช้ไม่ได้นะครับ คือดูแล้ว ของใหม่ถนัดย้ายร้านซื้อได้เลย <laughs> เพราะอะไรไม่ถูกต้องแน่ ครับ พับเลยก็ได้เพราะว่าเรา ใช้ครีมหนีบ ลองให้แน่นนะครับ ครีมบิด อย่างนี้เลยครับต้องให้แน่น เพราะว่าถ้าไม่แน่น เดี๋ยวไฟมันจะ spark arc กันได้ แล้วมันจะร้อน นี่หนีบให้อยู่ งาน ให้แน่นเลยแล้วอีกเส้นหนึ่ง นี่นะครับ อีกเส้นก็อยู่นี่ ถ้าจะยัดไปนี่เราจะบีบ เราไม่มีอุปกรณ์บีบ ลองดูนะครับ ถ้าไม่มีบีบเราก็พันใส่กันเลยก็ได้เหมือนกันมัดแบบเมื่อกี้นี้ เพราะว่าเขาทางโรงงานเขามีเครื่องบีบ เราใช้เครื่องหนีบ <laughs> เครื่องหนีบของเรา เขาเรียกว่าคู่ตัว ระหว่างบีบก็หนีบ ใครจะแน่กว่ากันครับต้องให้แน่น แล้วก็ลูดไอ้พลอยความร้อนนี่เข้ามาไอ้ปอกความร้อนเนี่ยมาครับ มันกันช็อตได้ครับผมไม่ให้ความร้อน มันจะกัน ช็อตได้เพราะว่าเผื่อจะไปโดนโครง ครับแค่นี้เราก็เสียบไว้ที่เก่า นี่ เก็บสายสักหน่อย มี ก็เอามาชิดเนี่ยปล่อยเลย เสร็จแล้วเราก็ ใส่ อันนี้เข้ามาอย่างเก่าครับ ค่อยๆหน่อยนะครับดู เพราะว่าอาจจะโดนสายขาดเสียหายได้ทำอะไรต้องใจเย็นนะครับ ถ้าใจร้อน มันเสียหายแล้วก็งานก็จะเพิ่มจะงอก พอเสียหายแล้วลุงนี้ทำเบาๆสักเดียว มันก็มันเกิดความเสียดายมา ไม่น่าเลย ลงไปอย่างนี้ อันนี้สายดิน ให้มันกงกัน นั่น พังไปแล้วไม่พังแล้วครับมันลงล็อกนี่ทีนี้ส่วนประกอบของเขาล่ะครับ ก็อย่างที่ว่า จำมาเลยนะครับเราต้องใส่ตรงนี้ก่อนก็ได้ ใส่ไฟเนี้ย มันจะลงไปตามล็อกเขาเลย เดี๋ยวหาน็อตตรงนี้เขาคงจะ หาน็อตใส่สายดินเขาซะหน่อย น็อตเราเยอะแยะใส่สายเส้นนี้ก่อนสีเหลืองเนี่ยไม่เขาเรียกว่ากับสายกาวและสายดินนะครับ เบานะครับแช่สว่าน ไปปึ๊กไม่ได้เดี๋ยวขาดเลย สะบัด นี่ ไอ้ตรงนี้เรายัดเข้าไปอย่างนี้ น่าจะเป็นตามฟัน นี่ครับมันก็จะลง เอาให้ลงล็อก นี่แค่นี้ก็ ลงแล้วทีนี้มาเข้าตรงนี้ อย่างที่ว่านะครับ เนี่ย มันก็จะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่เดี๋ยว นี่เลย ก็น้ำเงิน อยู่คนละแถบแล้วกันง่ายๆ น้ำเงินนี่อยู่คนละแถบของปลั๊ก เดี๋ยวผมใส่แป๊บเดี๋ยวก็ค่อยดูนี่ และเนี่ยคู่ซ้ายขวาก็คืออย่าไปรวมกันน้ำเงินเนี่ยอย่าไปรวมกันไม่ได้ แค่นี้แล้วก็เส้นเหลืองเนี่ยเสียบข้างไหนก็ได้สองข้างเนี่ยมันเป็น ของไฟ แล้วพอเราเสียบปลั๊กเนี่ยมันซ้ายขวาแต่ละคนเสียบมันก็ไม่เหมือนกันละ ครับผมแล้วก็ ค่อยหน่อยละครับหันดูตำแหน่งมัน อย่าไปใจร้อน ครับนี่ก็ลงล็อกแล้ว ทีนี้ก็ใส่น็อตตัวนี้ก่อนครับ หลังนี่ก่อนเลย เพราะว่าที่ประกอบเลยก็คือคงจะชัวร์เพราะว่าเทอร์โมขาดลวดไม่ขาด ก็ประกอบเลยครับถ้าลองเสียบเดี๋ยวเกิดมันร้อนขึ้นมาจะประกอบลำบาก ก็พอตึงๆมือก็พอแล้ว แค่นั้น เรียบร้อย เข้าเรียบร้อยดี อ้าวละ ทีนี้เราก็ลองมา เสียบดูดิครับ ไฟมัน จะเข้าไหม น่าจะเข้าครับผมนี่จะลืมปิดฝานี่ซะแล้วเดี๋ยวค่อยปิดครับเดี๋ยว นะครับนี่โอเค นี่ครับ ไฟติดมาแล้ว เดี๋ยวลองเปิดดูด้านใน และใช้มืออังหลังมือครับอังให้หน่อย โอเคครับร้อนสิครับ กระติกน้ำร้อนก็คือต้องร้อน ครับผม สวัสดีครับผมมีที่นี้แล้วครับผมซ่อมกระติกน้ำร้อนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูกดติดตามด้วยนะครับครับผมครับสวัสดีครับ ร้อน แค่นี้ก็จบ